สวัสดีครับไปกับผมนะครับ แป๊บนึง วันนี้ผมก็จะมาอ่า สุ่มสุ่มผลอ่าสุ่มผลปีศาจอ่าทดสอบสังคมนะครับ สุ่มให้เพื่อนชิวๆนะครับ มาเดี๋ยวเราไปสุ่มเลยละกัน เดี๋ยวเราไปสุ่มเลยเอ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจให้เพื่อนเลย มาลองดูว่าจะได้ผลอะไร ขอไม่เกลือ เฮียสุ่มไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผลน้ำแข็ง ไม่เกลือไม่เกลือดีผลน้ำแข็งโอ้โหดีดีดี ถือว่าดี แป๊บนึง หาคนก่อนเดี๋ยวเอาไปให้เขา นี่นี่ นายมาเอา มาเอาดิเอาไหม เอาไหมโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราให้ เอาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาย ดีใจไหม โอเคไปเลย โอเคไปเลย โอเคแล้วครับมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ